ตลอดเดือนมิถุนายนนะครับตรงกับช่วง Pride Month หรือเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มความหลากหลายทางเพศ ที่เต็มไปด้วยความ colorful นะครับซึ่งความหลากหลายทางเพศนั้นได้มีการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปี 1924 โดยเฮนรี่เกอร์เบอร์ นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับกลุ่มเกย์ในยุคแรกของสหรัฐอเมริกา ได้ก่อตั้งมูลนิธิที่ชื่อว่า Society for Human Rights เพื่อให้เกิดความเสมอภาคในสังคม และเป็นหน่วยงานหลักในการเรียกร้องสิทธิของกลุ่มเกย์แต่ด้วยบริบททางสังคมที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยม ความหลากหลายทางเพศจึงเป็นเรื่องที่สังคมยังไม่ยอมรับสักเท่าไหร่นะครับ ซ้ำยังถูกเลือกปฏิบัติอีก และกลุ่มคนเหล่านั้นจำเป็นต้องปิดบังตัวตนไม่ให้ใครได้รับรู้ จนในคืนวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1969 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าบุกค้นพร้อมกับจับกุมผู้มีความหลากหลายทางเพศในบาร์ที่ชื่อว่า Stonewall Inn ซึ่งมีการใช้ความรุนแรงและการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม สร้างความไม่พอใจแก่ผู้มีความหลากหลายทางเพศอย่างมากทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องความเท่าเทียม นานวันยิ่งปราบปรามก็ยิ่งมีการรวมตัวมากขึ้น ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะครับได้นำไปสู่การเดินขบวนประท้วง ขบวนพาเหรด และการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่สื่อถึง Pride หรือความภาคภูมิใจในตนเอง เริ่มตั้งแต่ปี 1970 เป็นต้นมา จากเหตุการณ์ Stonewall นะครับได้กลายมาเป็นรากฐานสำคัญในการเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพให้กับผู้มีความหลากหลายทางเพศ รวมถึงการเกิดขึ้นของเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศ หรือที่เรียกว่า Pride Month ในเดือนมิถุนายนของทุกปีด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินมีความสุขมากๆ และฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ